ในกรณีที่ว่าเป็นโฉนดที่ดินนะครับถ้าหากจะมีการซื้อขาย มีการสร้างอาคารสร้างรั้วหรือทำอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ควรมีการรังวัดสอบเขตนะครับเพื่อลดปัญหาความขัดแย้ง เรื่องแนวเขต ลดปัญหาเรื่องข้อพิพาท แล้วก็จะได้รู้ว่าที่ดินที่เราซื้อมาเนี่ยที่หรือที่เราครอบครองเนี่ย ตรงตามโฉนดหรือไม่ ก็ควรที่จะยื่นรังวัดสอบเขตนะครับทุกกรณีไปเพราะว่า ความเสียหายที่เกิดขึ้นมาแล้วถ้าเราละทิ้งหรือเราทิ้งร้างเนี่ย มันจะเกิดความเสียหายกับผู้ซื้อนะครับเพราะนั้นยอมเสียเวลาเสียค่าใช้จ่ายค่ารังวัดแค่เล็กน้อย แต่ความ ความอะไรความคุ้มค่า ที่เราจะรู้แนวเขตที่ดินหรือลดปัญหาความพิพาทลดปัญหาความขัดแย้งเนี่ย มันก็จะดีกว่าครับผมก็คือหนึ่งเนี่ยถ้าเป็นโฉนดที่ดินเนี่ย เขาบอกว่าถ้าละทิ้งเกินสิบปีเนี่ย ต้องไปเรื่องปรปักษ์เพราะนั้นควรหมั่นไปตรวจสอบสภาพที่ดินของเรา นะครับว่ามีใครมาครอบครองมีใครมาทำประโยชน์ในที่ดินของเราหรือไม่ นะครับควรจะเลยนะครับปีละครั้งก็ยังดีนะครับผม